อย่าตาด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 าวันนี้เป็นวันดีเหมาะกับการไม่ตาย
ปังนายตายแล้ว
ฉันตายแล้ว
<laughs> โอ้ให้ตายสิ
ป้อมปะดอมป้อมป้อมป้อมฮะ heavy ตายซะแล้ว
ใช่ ฉันตายแล้ว
ทำไม heavy ถึงตายได้ล่ะ
ฉันก็ไม่รู้
ฉันรู้นะว่า
นายตายแล้ว
นายตายแล้ว
โอเค
สวัสดีไอ้พวกระยำเป็นยังไงกันบ้างแล้ววันนี้อ้าวนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย
เฮฟวี่ตายแล้ว
เฮฟวี่ตายแล้ว
ฮะ heavy ตายแล้ว
ถูกต้องแล้วครับ แล้วพอจะมีใครเห็นตัวคนร้ายบ้างไหม
ไม่ขอโทษที
ไม่ ขอโทษที
ฉันจะตามหามันฉันจะจัดการเขา เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครต้องตายอีกครั้ง
เยี่ยมเลย
ซาบซึ้งมากเลย
วัทยา ฮัทเอา heavy ตายแล้ว
พวกเรารู้
ใครฆ่าเขา
เราไม่รู้
ฉันจะหาเบาะแส อะไรเนี่ยอาวุธเหรอและนี่คือสาเหตุที่ทำให้ heavy ตายแล้ว
เฮฟวี่
เฮฟวี่
heavy
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วใช่เขาตายเหรอ
เหรอ
หมอมาแล้ว อย่ามง ถอยออกไปเดี๋ยวนี้ จุ๊บ
ฮ่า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 เฮ้
จากผลวินิจฉัยของหมอนะคิดว่า heavy ตายแล้ว
หมอเกิดอะไรขึ้น
ความคิดของฉันเป็นระดับมืออาชีพเชียวนะ heavy ถูกฆ่าตาย
พระเจ้าเขาถูกฆ่า
เราจะทำยังไง
คนละ
ตาย
ต่อไปกันดีอะ
ไม่คิดเลยว่าเรื่องจะบานปลายไปขนาดนี้
แล้วตอนนี้เอาไงต่อ
เอาเวลาดูคลิปนี้ไปดูคลิปอื่นดีกว่า
อ้อให้ตายสิ
ดูนี่สิ heavy ตายซะแล้ว พวกนายคิดว่าเขาตายเพราะอะไร
สเกลกลับบ้านไป
ว่า อ๋อไม่เอาหน้าไม่อยากจะเชื่อเขาเลยจริงๆเลยเอาจริงจังแล้วไม่โคตรห่วยเลย
โอเค
กลับไปที่ประเด็นกันเถอะ
ฉันคิดว่า heavy ตายแล้ว
เฮฟวี่
เฮฟวี่ตาย
เฮฟวี่ตายแล้ว
ตายแล้ว
แล้ว
สเกลเดียวฉันรักษาได้เอง
โอ้เอาจริงดิใครฆ่า heavy
ฝีมือใครเองหา
ฮะ
แมน คอยเนี่ยละผู้เฮ็ดฟัก กอปีเดอร์ บ่แมนคอยดอกคอยตัวเจ้า อุ๊กบุก ผู้เฮ็ดคือเจ้า
เฮ้อ นายรู้ได้ยังไง
คอยบ่ฮู้ คอยเว้าหยอกเจ้าซื่อๆ เมาแล้ว
ถูกต้องแล้วฉันฆ่าเองแกมันไอ้ปีศาจ
แต่ทำไม
เพราะนายมันอ้วนไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนายมันน่าเกลียดน่าเกลียดที่ฉันเคยเห็นมาทั้งชีวิตเลยล่ะฉันรังเกียจนายเข้าไส้เลยล่ะขอบอกตั้งแต่สมัยแม่งโคตรเยี่ยมแล้วล่ะ
หยุดได้แล้ว Engineer Engineer ฉันไม่คิดว่านายจะเป็นคนแบบนี้ นี่มันไม่ตลกเลยนะ Engineer
เฮ้ยพ่อมึง heavy หุบปากมึงตายแล้ว
ไม่มึง